ทำไมคนน้อย
วันนี้เราเป็นวันจันทร์เพราะมันเป็นวันที่เป็นคนน้อยที่สุด ทำไมวันนี้คนเยอะจังอ่ะ
อุ้ยไม่เยอะเลยจันทร์อังคาร
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วก็แวะไปน้ำตก พาพ่อไปเล่นน้ำ วันนี้เราจะพาไปกินไอติมโบราณ ที่อยู่ใน ตลาดเก่า เดี๋ยวแวะซื้อเสื้อทำบุญก่อนนะจ๊ะ อันนี้คือร้านประจำของเรา ที่จะซื้อไปไหว้ ศาลตายาย วัดมณีวงศ์ ต้องมือกล้อง
ระหว่างที่เราคิดเงินคุณยายก็บอกว่ากองเนี้ย300แล้วนะส่วนเสื้อตัวเนี้ย199ก็ตีไป200ละกันจะได้คิดเงินง่าย ก็เป็น400 บาทแล้วบอกไม่ใช่คุณยายรวมกันก็ต้องเป็น500สิคุณยายบอกงั้นเสื้อตัวเนี้ย199ยายคิด200ละกันเราก็เดินออกร้านมาแล้วก็แบบว่าฮะ บาทหนึ่งคุณยายก็ไม่ทอนแล้วเราได้อะไรวะ200สวัสดีค่ะช่องเจณิเยอะเรื่องนะคะตอนนี้เราอยู่กับใครบ้าง
ป๊า
เจ และพ่อ
พ่อยา
เรามานครนายกนะคะตอนนี้เรามาซื้อไอติมป้าปุ๊นะตลาดเก่า อร่อยมากอันนี้ถ้วยละ10 บาทนะคะอันนี้ร้านจะอยู่ในซอยนะคะ อันนี้ย่าพามากินตั้งแต่เด็กๆนะ อร่อยนะของนครนายก ถ้ามาก็อยากให้มากินกัน ไอติมมี2รสด้วยนะ มีกะทิลอดช่อง แล้วก็อันเนี้ยเป็นเผือก แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้าง
ไปทำบุญ
ที่วัดอะไร
วัดมณีวงศ์
แล้วไปไหนต่อ
แล้วก็ศาลตายาย แล้วก็แวะไปน้ำตก พาพ่อไปเล่นน้ำ
เดี๋ยวดูนะว่าพ่อจะเล่นน้ำท่าไหน
โดดโคมเลย
จะหัวแตกไหม รอดูนะทุกคน
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูร้านส้มตำ จามจุรีนะจ๊ะ เป็นร้านที่กินประจำแต่ว่าวันนี้ไม่ได้กินเพราะว่าจะไปน้ำตกเดี๋ยวไปกินที่น้ำตกแทน แต่ร้านนี้อร่อยมากแนะนำเลย ชื่อร้านว่า ส้มตำ
จาม
จามจุรีตรงนี้เลยจ้ะ
ที่จอดรถหลังร้าน
ตรงหัวโค้งตลาดเก่าดงละครซ้ายมือ
ก็ด้วยว่าไก่อร่อย
มีที่จอดรถกว้างใหญ่จอดสบาย
บอกไก่อร่อย
ไก่อร่อยมาก แต่วันนี้ไม่ได้กินเดี๋ยวเที่ยวหน้ามากินให้ดู อันนี้เราจะพาไป ทางลัดนะครับ เพราะว่าถ้าทางหน้าวัดมันจะเลี้ยวยาก พอจะเลี้ยวยากเราต้องจอดรอแล้วเราจะข้ามถนนอีกทีหนึ่ง มันจะเป็นตรงประตูวัดเลยแต่ถ้าไปทางนี้มันจะไปง่ายรถจะน้อย ขับสบาย อันนี้นะครับ มันจะมีป้ายบอกสีแดง ทางลัดเข้าวัดมณีวงศ์ มันจะเป็นทางดีขับสบาย ร่มรื่น รถน้อยนำมาแล้ว2
รถไม่ค่อยเยอะแต่มี 10 ล้อนะทุกค
เยอะมี10 ล้อ
น
อันนี้เราจะชิดซ้ายแล้วต้องชะลอก่อน แต่รถมันจะไม่มีหรอก เราจะถึงวัดแล้วนะ
เรามาวันอะไรทำไมคนน้อย
วันนี้เราเป็นวันจันทร์เพราะวันที่เป็นคนน้อยที่สุด จันทร์อังคารจะเป็นคนน้อย
จะเป็นคนน้อย
ถ้าหลังจากนี้คนจะเยอะ
กูไม่ใช่คนเหรอวันอื่น ก็มึงบอกคนน้อย
คนข้างๆเนี่ยเป็นหมา อันนี้ถึงวัดมณีวงศ์แล้ว
ไอ้ปัก
เราต้องห้ามพูดคำหยาบตั้งแต่เราเข้าวัดนี้ไป
ฮึบพี่ปัก
แต่วันนี้น่าจะคนเยอะแล้วล่ะ เพราะว่ามีรถบัสมาคันหนึ่ง รถทัวร์ อันนี้เป็นทางเข้าวัดเลี้ยวขวา วัดจะสวยมาก อันนี้ต้องระวังคนหน่อยเพราะว่าเราต้องขับผ่าน ตรงช่วง เขากางเต็นท์ขายของแล้วก็เดินข้ามถนน ห้องน้ำจะอยู่ซ้ายมือจะสะอาดมาก เขาดูแลดี ไม่มีค่าใช้จ่าย
โอ้ปักคนยังเยอะเลยอะ
ปักบอกคนน้อยนะปักบอกคนน้อย
แต่วันนี้คนมาเยอะเฉยเลยจริงๆต้องวันจันทร์นะ
เมื่อกี้ปักบอกคนน้อย
อันนี้คือจะมีจุด ซื้อของฝากกลับบ้าน เดี๋ยวเราไปเจอกันในวัดนะครับ
โอ้ยวันนี้เรามีบุญ
วันนี้เรามีบุญด้วยนะ เดี๋ยวก่อนนะก่อน
เราได้ที่จอดรถ
ได้แล้วที่จอดรถเลย
วันนี้เรามากับดวง
เดี๋ยวเราไปเจอกันในวัดนะครับ
ปัก ซื้อแมสมา เราซื้อแมสมาจากเซเว่น ปักบอกว่าขอแมสหน่อย
เปิดลิ้นชักนี่เธอมี
แม่เด็ก
เฮ้ยมีอันนึงนี่สีครีมอันสุดท้าย
โอ้โห
โอ้
จบเลย
เกือบแล้วไหมล่ะ
ก็ว่าทำไมเยอะจัง59 บาท20 ชิ้น ไม่เข้าวัดเราจะไม่พูดหยาบ ฮึบเดี๋ยวเรียกพี่เจพี่ปาร์คน้องนี้พ่อจ๋า
ขอพรก่อนแล้วค่อยปิดทองนะคะ
ใครก็แปะหน้าผากให้
แปะเองได้เฮงๆ
นี่คือทางเข้านะคะ เข้าทางนี้ บริจาค
ใครที่ดวงไม่ดีนะคะ หรือว่าช่วงนี้โชคไม่ค่อยดีดวงไม่ดี แนะนำทำบุญ กับโลงศพบริจาคโลงศพเนี่ยจะทำให้แบบดวงเราดีขึ้น แล้วเราก็มา เอาตรงนี้นะคะชุดไหว้ของท้าวเวสสุวรรณ
ก็เป็นคุณสาทำไหวไหมไฟทำให้ทำไฟหน้าไฟหลังรถดูไฟให้ดี ทำไหวไหม เอา
เรียนเชิญนะครับ จุดนี้จุดเดียวนะครับเป็นจุดสักการะก่อนเข้าวังมาถ้ำจามาด้วยกันถวายด้วยกันได้ครับมาครอบครัวกัน3-4 คนถวายด้วยกันได้นะจ๊ะ
อันนี้เราเข้ามาชมในถ้ำกันนะคะ อันนี้คือรูปปั้นนะคะ สวยมากนะ
ต้องไปเจอตรงนู้นมีที่ว่ามี
ไหน
เชิญร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อรูปปั้นพญานาคด้วยกันนะครับ ประกอบร่าง100 บาทจะได้รับเหรียญพระปิดตารุ่นต่อลาภต่อเงินต่อทอง1 เหรียญนะครับ เชิญร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อรูปปั้นพญานาคด้วยกันนะครับ เทวนาจะพังข้างหน้าพังแน่เลยกล้องหาย ที่เห็นไหมสิ่งที่เขามาไหว้เคย ต้อง
อันนี้ก็เป็นทางออกแล้วนะคะ อันนี้เช่าวัตถุมงคลนะคะสำหรับสายมู
นี่แหละ
ทางเข้าแก่งสามชั้นแล้วนะทุกคน เดี๋ยวก่อน โอ้โหวันจันทร์วันอังคารในปักบอกคนไม่เยอะ
เฮ้ย ทำไมวันนี้คนเยอะจังอ่ะ
โอ้ยไม่เยอะเลยจันทร์อังคาร
เฮ้ย
เฮ้ย คนไม่เยอะเลย
ทำไมวันนี้คนเยอะจัง
ไม่เยอะปักไม่เยอะ ดูซิว่าวันนี้เราจะมีที่นั่งกันไหม
ทางซ้ายเลย โอ้โห ไม่มีน้ำเลยนี่
สรุปย้ายที่นะคะ แก่งสามชั้นไม่ไหวคนเยอะเกินย้ายย้ายย้ายโดนค่าวนรถไป50 บาทแล้ว
ไปวังตะไคร้ เพราะหลุดโค้งไปก็ตรงนี้
ตอนนี้ที่ปักพามาที่ไหนนะปักตรงเนี้ย
วังตะไคร้สะพานยาว
ก็แห้ง
ไม่มีน้ำ
เดี๋ยวเราจะไปสวนลุงเล็กต่อนะไปดู
ถ้าไม่มีก็คือ
กลับบ้าน
ไม่กลับครับเดี๋ยวเราจะพาไปกินร้านส้มตำที่บอกว่าอร่อย ส้มตำจามจุรี แต่ถ้าสวนลุงเล็กมีน้ำก็ นั่งสวนลุงเล็กเดี๋ยวพาไปดูน้ำ
แต่ กูว่าไม่มีหรอกเดี๋ยวไปดู
พูดจาไม่พอเลย พูดจาไม่พอเลย ที่นี่ไม่มีน้ำคือจบทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรแล้ว
ที่ที่3สวนลุงเล็ก
เนี่ยเราจอดแล้วเข้าไปซ้ายมือ
เก็บตังค่าที่จอดปะ
ไม่เก็บฟรี แต่ว่า
โอ้ป้ากูว่า
ที่นั่งมันเยอะนี้
ตอนนี้อยู่ที่สวนลุงเล็กแล้วนะคะ เข้ามาแล้ว คนเยอะมาก รถเยอะมาก แต่ว่าน้ำก็พอมีอยู่ ก็เลยตัดสินใจว่า กลับไปกินส้มตำที่ส้มตำจามจุรีที่บอกว่าไว้คราวหน้าจะมาเนี่ย แต่วันนี้แหละต้องไปแล้วล่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวมา ปะเจอกันที่ ร้านส้มตำจามจุรีไปค่ะ
วันนี้เป็นวันดีนะคะ ดูสิ ลมมาแล้ว พายุมาแล้ว แล้วดูหัว
เปลี่ยนชุดแล้วด้วย
เปลี่ยนชุดด้วยแล้วดูหัว เตรียมพร้อมเล่นน้ำ ทุกคนพร้อม น้ำไม่มี ฝนก็จะตก
มาลุ้นดีกว่าว่าส้มตำอ่ะไก่ย่างหมดยัง
ถ้าไก่ย่างหมดนี่บรรลัยเลยนะคะ
พี่ชายพูดอะไรหน่อย
ส้มตำจามจุรี สรุปแล้วก็ได้กิน น้ำตกไม่มีน้ำ ทำใจ แต่ที่นี่อร่อยแน่นอนไม่ผิดหวังเดี๋ยวให้ดูไก่ โหเธอหวานเจี๊ยบ กำลังดัง ไอ้แจ๊สกำลังดัง เดี๋ยวรอดูไก่
ตอนนี้ทุกอย่างกำลังวุ่นวาย
สั่งแค่นี้ใช่ไหม
สั่งก็มีไก่ย่างแล้ว
นี่
นี่ไก่ย่างสะโพก
ดีดิ
กินช้าๆนี่ถ่ายไม่ทัน ค่อยๆค่อยๆ เป็นไง
อูมามิ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าส้มตำจามจุรีนครนายก
แต่มึงกินไก่ย่างอยู่นะเมื่อกี้นะ
ดงละคร ก็บอกส้มตำไง
โมโห
หนูหิว น้ำแห้ง
ไหนๆชิมลาบดิ ลาบเป็นไง
เปรี้ยวเค็มมันกำลังดี เนื้อนุ่ม
ตำไข่เค็มอ่ะ ทำไมต้องถอนหายใจอ่ะ เป็นไงตำไข่เค็มเป็นไง
ที่สุด
อ่ะมาแล้ว
เอาน้ำตกมาชิมน้ำตกเลยน้ำตกเป็นไง อ่ะฮะให้มันกินน้ำตก
มึงกลายเป็นคนฟิวแล้ว
มีคนชิม
เมื่อกี้มันบอกคนฟิว อ่ะน้ำตกเป็นไง
ใส่ข้าวเหนียวไปด้วย
อืม
น้ำตกคอหมู เบอร์หนึ่งกันเยอะ
มึงเมาวะเนี่ย
ยังไม่ได้กินเลยคือหลังรถ วันนี้น้ำตกน้ำแห้งก็เลยต้องมากินน้ำตกร้านส้มตำ
พ่อเป็นไงอร่อยไหม
อร่อย อร่อยทุกอย่าง
เดี๋ยวขอเมาส์มอยหน่อย ร้านส้มตำจามจุรีเนี่ยเป็นร้านที่เรามากินตั้งแต่สมัยเรียน เพราะเมื่อก่อนเราเป็นคนคอนยกกันก่อนที่จะโดนขายบ้านไปอยู่คอนยกมาก่อนก็กินร้านนี้มาตั้งแต่สมัยเรียน แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำร้านนี้มา ตอนปวส.แนะนำให้กินส้มตำกับ ขนมจีนแต่ว่าตอนนี้เพื่อนไม่อยู่แล้ว
ตุย
เพื่อนเสียไปแล้ว เพื่อนเป็นข่าวด้วย
พี่ปู
ร้านไอติมอ่ะยาก็ตุย
ร้านไอติมที่พาไปกินตลาดเก่าก็ย่าพามา
ยาก็ตุย
ย่าก็ไปแล้วเหมือนกัน
ร้านนี้อ่ะ
ใครตามมาก็
ร้านนี้เพื่อนแนะนำมาเพื่อนก็ไปแล้ว
เรายังอยู่นะ
แต่เรายังอยู่ยังไม่ไป ให้เพื่อนกับย่าไปก่อน ก็น่าจะจบคลิปตรงที่เนี่ยแหละแค่นี้แหละ
เปลี่ยนใจแล้วไม่จบคลิปแล้ว เดี๋ยวจะไปวัดท่าแดงต่อ
อยู่ไหน
อยู่ท่าแดงไง
ปากพี
อ่ะมึงรู้ไม่พูดอ่ะ
อยากรู้ว่าจะคิดได้ไหม วัดท่าแดงอยู่ไหน
ปากพี
เดี๋ยวจะเอาเลขเด็ดมาฝาก
วัดแรกมึงยังไม่ได้ให้เขาเลย
วันแรกไม่ให้งก
เดี๋ยวให้วันที่2
เล่าประวัติความเป็นมาวัดท่าแดงให้กับพวกเราอ่ะ
จะเล่า โอ้ยกูจะเล่าจังหวะไม่ใช่
เอาเรียกอยู่
เล่า
อันนี้น่ากินจังเลยอ่ะ
ปั๊กกูจะเล่าเรื่องวัดท่าแดง
ก็เล่าสักทีสิ
ประวัติความเป็นมาวัดท่าแดงก็
เพิ่ง
เทคสาม
อ่ะเล่าใหม่เล่าใหม่
เล่าประวัติวัดท่าแดงนะคะเดี๋ยวไอ้ปั๊กมันจะเป็นคนเล่า
นี่ มึงเปิดคลิปอะมึงเว้นระยะให้กูแป๊บหนึ่งเพราะมึงพูด
เทค3นะคะ เมื่อกี้เล่าแล้วพี่ปั๊กเขาไม่พอใจ เดี๋ยวให้พี่ปั๊กเล่าเองนะคะ เพราะว่าพระตู่เนี่ยเป็นเพื่อนพี่ปั๊กตอนนี้สึกแล้วเนาะ พี่ปั๊ก
แต่ก่อนเขาจะเป็นพระตู่บวชอยู่วัดท่าแดง แล้วก็เห็นในเฟซ ว่า จับลูกปิงปอง แล้วถูกหวยไทย3ตัวตรง2งวดติด แล้วก็งวดที่3ก็ถูกหวยไทย2ตัวกลับ อีกทีนึงแล้วก็ถูก2ตัวตรงอีกทีนึง แล้วก็เลยตัดสินใจไปขอบอกว่าขอหวยหน่อย บอกว่าตอนนี้ไม่ว่างก็เลยเดี๋ยวจับหวยฮานอยกับหวยลาวให้ แต่นี้คือสึกไปแล้วนะ ก็จับมาถูกมาถูกไปถูกมา ถูกเกือบทุกงวด จนบอกว่าบอกที่บ้านว่าเนี่ย เรามาวัดมณีวงศ์แล้วเราเลยไปวัดท่าแดงกันไหมลองไปจกเองมั่ง สรุปแล้วเราไปจกกันมา ประมาณ3งวด ก็คือเข้าทั้ง3งวดเลย แล้วเราก็ ถูกเยอะก็เลยไปทำบุญลงทานที่วัดท่าแดง ปกติวัดท่าแดงจะวัดจะร้อนมากร้อนมากๆเลย พอถึงเวลาจริงๆปุ๊บ เขาทำบุญลงทานเราไปทำ วันนั้นแดดเปรี้ยงเลยแต่ว่าไม่ร้อน เหงื่อไม่ออกเลย แปลกมาก ไม่ได้มาประมาณ
อุ๊ย
2-3 เดือนแล้ว
ครึ่งปีแล้วมั้งไม่ได้มา
เฮ้ยตั้งแต่ลงพานอ่ะ
เกือบปีอะค่ะ ประมาณสัก6-7 เดือนอะไรเงี้ย มันก็ไม่เกือบปีเว้ย เลี้ยวซ้ายนะคะ เส้นทางไปปราจีนอะเนาะ ถึงปากพี
เลยด่านมา
เลี้ยวซ้าย ค่อยๆเลี้ยวนะ บอกคนอื่นนะไม่ได้บอกมึง ซ้ายมือจ้า วัดท่าแดงมาถึงแล้ว
มาวัดที่ไรมีงาน
ใช่ มาวัดที่ไรมีงานทุกทีโอ้โห เอาล่ะ ตอนนี้มีปู่ท้าวเวสสุวรรณ จริงๆจะมีโต๊ะ แต่ตอนนี้ หลวงพี่บอกว่าโต๊ะขาหักนะคะ เราก็หยอดตู้ทำบุญไปก่อนเนาะ หยิบแค่ของจำเป็นเนาะ องค์นี้ขอเรื่องการงานนะคะ แวะมาไหว้กันได้นะคะ องค์นี้มาขอได้นะคะ องค์ซ้ายมือขอเรื่องโชคลาภนะคะ เดี๋ยวเราจะล้วงไหให้นะ ดูซิว่างวดนี้จะได้อะไร 4นะคะ 0 8 408นะทุกคน มันจะเป็นงวดประจำวันที่เท่าไหร่นะ วันที่2 พฤษภา มกราคมพามีนา เมษาพฤษภา ใช่2 พฤษภา
อันนี้เลขฝาเรา
ส่วนเลขฝาของพี่ปักนะ
138
138 โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจาก
เสร็จครับ
วัดท่าแดงกันแล้วนะคะ เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะ เราไหว้เรียบร้อย ส่วนโต๊ะที่ตั้งไว้ให้ เรียกว่าไงอะ
ขาหัก
ขาหักอะ
โต๊ะที่เคยไว้วางแบบว่าของไว้บูชาอย่างเงี้ย
เอาไปซ่อมอยู่
เออ
พระบอกว่าข้างในเลยโยมโต๊ะขาหัก เดี๋ยววัดนี้จะมีงานนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านป้ายให้ดูนะ มีวันที่ 29 ถึง 30 เมษายนนี้นะคะ ยกช่อฟ้านะคะ แล้วก็มีปิดทอง มากันได้นะ
ถ้าตัดคลิปทัน
แล้วเรามาไหม
ไม่ว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
วันนี้รู้เรื่อง
แต่เราขอโชคขอลาภแล้วล่ะ ก็น่าจะได้มาเนาะ วันนี้นะคะก็จบไปแล้วเนาะ1 วันกับ one day trip จังหวัดนครนายกนะคะ เดี๋ยวเราจะลงเลขเด็ด วัดมณีวงศ์ วัดท่าแดง เดี๋ยวเอาวัดมณีวงศ์ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะลงให้ตรงนี้ ตรงนี้ให้พี่เจอินเสิร์ตตรงนี้เลย ก็คือถ้าใครมีโชคมีลาภจากเลขที่เราให้เพื่อนๆไปนะ เพื่อนๆก็ถ้ามีโชคมีลาภก็มาไหว้ศาลตาศาลยายที่วัดมณีวงศ์ได้นะคะ อาจจะซื้อพวกเสื้อผ้า ผ้าถุง เสื้อคอกระเช้าหรือว่าเสื้อคนแก่นะคะ แบบเป็นของผู้หญิงของผู้ชายมาถวายได้นะคะ แล้วก็ทำไมถึงมีศาลตายาย คุณตายายและคุณยายกีบที่วัดมณีวงศ์ก็เพราะว่าสองท่านนี้นะคะ ได้บริจาคที่ดินให้กับวัดมณีวงศ์นะคะ ทางวัดก็เลยได้สร้างเป็นศาลคุณตายายและคุณยายกีบไว้นะ เรามาครั้งแรกคือเฮ้ยอุ๊ยมีศาลด้วย แล้วก็มีแผงลอตเตอรี่อ่ะ ข้างหน้าศาลเราก็แบบขอต้องได้แน่ๆเลย เพราะว่าลอตเตอรี่เต็มเลย เราก็เลยไปลองล้วงนะ วันนั้นที่เราล้วงไปเรามาซื้อฮานอยนะคะ ถูก3ตัวตรง50 บาท แล้วก็ถูก2ตัวอีก100วันนั้นเราได้เงินไปประมาณ 50,000 กว่าบาทอะทุกคน ตั้งแต่นั้นเราก็มาเรื่อยๆ มาแบบมาทุกเดือน มาล้วงไหเราก็จะได้เลข ไปแทงฮานอยแทงลาว ช่วงนั้นคือแบบ สุดยอดอ่ะ บางงวดก็มายันไทยอ่ะ
รวยเลยล่ะ
ใช่ มาทีก็คือได้หลายหมื่นนะทุกคน แล้วก็วัดที่สองนะคะ ก็คือวัดท่าแดงนะ อันนี้จะเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็จะมีล้วงไหมีจุดธูปนะคะ สายปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะเป็นทางพี่เจกับพี่ปักนะคะ เขาก็จะขอได้ตลอดนะ เดี๋ยวเราก็จะลงเลขฝาน้ำแดงกับเลขปิงปองที่นิล้วงนะไว้ตรงนี้ ส่วนใครได้โชคได้ลาภจากวัดท่าแดงนะคะ ก็มาถวายน้ำแดงมาถวายดอกกุหลาบกันได้นะคะ ก็มาช่วงเย็นๆก็ได้นะ ก็ไม่ค่อยร้อนมาก ถ้าช่วงกลางวันก็จะร้อนหน่อย วัดท่าแดงก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครเป็นสายปู่ท้าวเวสสุวรรณแนะนำเลยให้มา
คนถูกหวยเยอะนะวันเนี้ย
ใช่คนถูกหวยเยอะด้วยนะวัดเนี้ย ส่วนมากก็จะเข้าไทยอ่ะ เพราะว่าเพื่อนพี่ปักอ่ะพระตู่อ่ะ ตอนนี้ก็สึกแล้วเนาะ เข้าไทยกี่งวดนะ3 งวดติด
สามงวดติดสองงวดแรกคือ สามตัวตรง สามตัวตรงสองงวดติดแล้วก็สองตัวกลับ หนึ่งงวด
เอาเป็นว่า
แล้วก็หวยไทยหวยฮานอยหวยลาวก็เข้ามาเรื่อยๆ
ถ้า เรามีบุญร่วมกันก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ กับทริปนครนายก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บุยบุย